ตอนนี้นะครับจะมาสอน วิธีการใช้ plug-in แล้วก็การเล่นเกมภายใน chat นะครับผม วิธีการก็ง่ายๆครับ ในหน้า chat นะครับก็กดที่เมนูแล้วก็เลือก play ครับ chat ก็จะ list plug-in ออกมาให้นะครับแต่ตอนนี้จะ demo แค่หนึ่ง plug-in คือ เป่ายิงฉุบ พอกด play แล้ว ก็รอให้อีกฝ่ายหนึ่งกด accept นะครับ แค่นี้ก็สามารถเล่นเกม ด้วยกันได้แล้วนะครับ ที่นี้จะเป็นเกมเป่ายิงฉุบนะครับ ก็ plug in แล้วก็เกมนี้สามารถ ทำให้ เราเล่น chat ได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นมากทีเดียวนะครับ มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันหลายๆอย่างซึ่ง plug-in ต่างๆก็จะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อย่างเป่ายิงฉุบนี่ใครชนะ 5 ตาก่อนก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับเอาไว้เล่นขำๆกับเพื่อนเวลาเบื่อๆนะครับผม วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับกดเมนูแล้วก็ play ก็สามารถเล่นเกมสนุกๆกับเพื่อนๆได้แล้วนะครับ